That was a quid.
1 2 3 4 5 สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันไหมคะ
Gone up there.
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tui lifestyle นะคะ วันนี้พาน้องหมานะคะกิสโมมาหาคุณหมอนะคะ วันนี้น้องมาเอ็กซเรย์นะคะ เพราะว่าขาไม่ดีนะคะ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ข้างหน้าร้านหมอนะคะ ตอนนี้นะคะน้องหมาก็กลัวนะคะร้องใหญ่เลย <laughs> Shaking ตัวสั่นเลย รัวไปหาหมอ Thank you. <laughs> ไปแล้ว โอเค <laughs> กลัว <laughs> Look เจ้าค่ะทุกคนคะตอนนี้ก็คุณหมอเอากิสโมเข้าไปข้างในแล้วนะคะ เอาไปเอ็กซเรย์ก็ประมาณบ่ายๆนะคะ เดี๋ยวกลับมารับนะคะ แล้วเขาจะโทรมาบอกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะคะ เราเข้าไปข้างในไม่ได้นะคะ เราต้องรอในรถแล้วเดี๋ยวไปรอโทรศัพท์นะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะโอเคค่ะมาถึงบ้านแล้วนะคะ พอดีมีของมาส่งนะคะ แล้วเขาโทรมาบอกตุ้ยก็เลยบอกว่าให้มาไว้ข้างหลังถังขยะนะคะ ของมาส่งนะคะ เมื่อกี้เขาโทรมาตุ้ยเลยไปบอกว่าให้เอาไว้หลังถังขยะนะคะ ถังนี้เป็นถังรีไซเคิลนะคะ ไม่สกปรกไม่เป็นไรสามซองเรียบร้อยค่ะทุกคนคะตอนนี้ตุ้ยไม่ได้ไปแคมปิ้งมาเป็นเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าประเทศอังกฤษล็อกดาวน์เป็นรอบที่2นะคะ แล้วเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีก็ออกมาประกาศนะคะว่าพื้นที่ที่ตุ้ยอยู่นะคะ เป็นพื้นที่ที่เสี่ยงที่สุดนะคะก็จะมีพื้นที่เสี่ยงนะคะก็คือ tier 1 tier 2 tier 3 tier 3คือพื้นที่ที่เสี่ยงที่สุดนะคะ แล้วเขตที่ตุ้ยอยู่ก็คือ tier ที่3นะคะก็จะเป็นพื้นที่เสี่ยงที่สุดตกลงแล้วรถบ้านก็จอดเอาไว้นะคะ เราออกไปแคมปิ้งไม่ได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงล็อกดาวน์นะคะ จนกว่าจะปีใหม่นะคะ เดี๋ยวปีใหม่แล้วเดี๋ยวรัฐบาลเขาจะมาอัปเดตอีกทีหนึ่งนะคะค่ะตอนนี้เราก็กำลังทำความสะอาดใต้ sofa กันอยู่นะคะ แล้วเราก็เจอเหรียญเยอะแยะเลย
Switch it off, Will. Switch it off. I'm sure that was a quid.
How much? 1 2 3 4 5 6 7 8 pound 80.
Gone up there.
Enough for McDonald's.
ค่ะทุกคนค่ะ อันนี้เป็นตังค์ที่ได้จากหลักข้างใต้ sofa นะคะ เดี๋ยวจะเอาไปซื้อล็อตเตอรี่นะคะ
Mm.
ไป ได้มาประมาณ9ปอนด์80นะคะโอ้โห9ปอนด์40 โอเค
Face mask.
face mask โอเค หน้ากากไปพี่เดฟจะออกไปซื้อล็อตเตอรี่นะจ๊ะ ไปแล้ว โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็มานั่งรอรับกิสโมนะคะ หมอโทรมาบอกว่าเอ็กซเรย์เสร็จแล้วนะคะ Hello You okay? Get back home. You have to be home. Hey. You okay? ค่ะทุกคนก็ตอนนี้พี่เดฟกำลังคุยกับหมออยู่นะคะ ก็หมอบอกว่ากิสโมจะต้องผ่าตัดนะคะ แล้วค่าผ่าตัดก็ประมาณ 2,500 ปอนด์นะคะ ก็ประมาณน่าจะประมาณ 100,000 บาทนะคะ ก็แพงอยู่เหมือนกันเนาะ ก็ช่วงนี้นะคะ ช่วงโควิดเราเข้าไปข้างในร้านหมอไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องรอข้างนอกแล้วหมอก็พาน้องหมามาส่งให้ที่รถนะคะกิสโมร้องใหญ่เลย <laughs> ค่ะทุกคนนี่คือบรรยากาศ 4 โมงเย็นนะคะ พระจันทร์ขึ้นแล้ว มืดเร็วมากๆเลยค่ะช่วงนี้นะคะ ฝั่งนี้ไหมพระอาทิตย์ตกแล้ว 4 โมงเย็น